สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 5 เสือครับ กับเกมจาก PG Slot ที่มีชื่อว่า Vampire Chakm นะครับ เข้ามาสู่หน้าเกมก็ต้องบอกว่า โอ้โห น่ากลัวอลังการเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่แวมไพร์สาวสวยนี่จะช่วยชีวิตเราไหมนะครับ เดี๋ยวตรงกลางคลิปเราจะมาบอกโค้ดลับ 6 หลักนะทุกคน เพื่อเอาไปกดรับเครดิตฟรีหน้ากิจกรรมได้เลยนะครับ ไปกันเลยครับ bet 30 บาทตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่แวมไพร์สาวสวยนี่จะให้รางวัลเรามากน้อยขนาดนี้ทุกคนอย่าชะโอเค เคเกือบเต็มกระดานทุกคนไว้แรกมาแล้วรางวัลก้อนโตเลยครับ ปังบุริเย่ขอบคุณมาก ถ้าแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวให้กัดคอทั้งคืนนี่ <laughs> ไปแล้วครับ วินมาอีกครับ วินมาอีกครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้5เสือด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาแจกทุกวันนะ ทั้งโค้ดลับตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ แจกทุกวันเพราะฉะนั้นสามารถ <coughs> เข้ามารับได้ที่นี่ โอ้โห <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าไอนิดนึงไออะไรรู้ไหมครับ I love you ถุย <laughs> ชีวิต โอ้วินมา 3,000 เอาล่ะ ได้เวลาที่เราต้องแจกโค้ดลับพี่ๆทุกคนแล้วนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ 646339 ครับ 646339 เอาไปกดรับเครดิตฟรีกันที่หน้ากิจกรรมของเราได้เลยนะ ทุกคนนะไม่ต้องรอช้านะครับ เอาล่ะ ขออีกสัก 2 ครั้งก่อนจะลากันไปในวันนี้นะครับ เอายังไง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 10 ยิงมาเต็มกระดานทุกคนครับ เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันปัง 1,500 บาทกับ bet แค่ 30 บาท โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จครับ เอาไว้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็มาแจกโค้ดดีๆแบบนี้ทุกวันติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ